นะอย่างน้อยมึงก็ต้องสนับสนุนกูให้กูนั่งเป็นรัฐบาลบริหารประเทศต่อไปถ้ามึงยึกยักเดี๋ยวกูสอยมึงนะนักการเมืองเวลามันคิดอะไรมันทำอะไรเนี่ยนั้นมันมันชอบอ้างประชาชนท่านบรรณวิทย์ถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ครับมันอ้างหรือเปล่า
มันอ้างประชาชนแต่ถามว่าไอ้คนถูกอ้างคือประชาชนมันได้อะไรมันไม่ได้อะไรหรอกครับมีแต่พวกมันได้กัน
อืม
มันไม่เคยเห็นหัวประชาชนหรอกครับแต่เวลามันหาเสียงหรือมันจะทำโครงการอะไรมันอ้างประชาชนทั้งนั้นนะครับอย่างไอ้เรื่องพื้นที่ทับซ้อนผมว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นผมเชื่อว่ามีอะไรมากกว่านั้นเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้
อืม
มันก็คงเป็นปัญหาการเมืองนั่นแหละ นะมันคงต่อรองอะไรกันนะ
อ๋อ
มันคงต่อรองอะไรกันบีนะเอ่ออันนี้ถ้ามึงไม่ช่วยกูกูก็เล่นมึง
เออ
อ
เออื เออ
ม
เออเพราะเรื่องของกูก็มีอยู่
เออ
อ
เออมี
นะอย่าง
ื
อยู่
น้อยมึงก็ต้องสนับสนุนกูให้กูนั่งเป็นรัฐบาลบริหารประเทศต่อไปถ้ามึงยึกยักเดี๋ยวกูสอยมึงนะ
ม
เออใช่ใช่ใช่เพราะเสียงเยอะด้วยเสียงสวเยอะด้วย
อ้อ
ใช่ไหมครับนะมันก็นั่นนะนะ
เออ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลประชาชนก็
ผมว่า ประชาชนไม่ได้ประโยชน์นี่ผมบอกตรงๆเลยเห็นไหม
เออ
นักการเมืองเวลามันคิดอะไรมันทำอะไรเนี่ยนั้นมันมันชอบอ้างประชาชนท่านบรรณวิทย์ถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ครับมันอ้างหรือเปล่า
มันอ้างประชาชนแต่ถามว่าไอ้คนถูกอ้างคือประชาชนมันได้อะไรมันไม่ได้อะไรหรอกครับมีแต่พวกมันได้กัน
อืม
มันไม่เคยเห็นหัวประชาชนหรอกครับแต่เวลามันหาเสียงหรือมันจะทำโครงการอะไรมันอ้างประชาชนทั้งนั้นนะครับเพื่อ
อืม
อะไรกับความเจริญของประเทศชาตินะและประชาชนจะอยู่ดีกินดีนะจะขุดน้ำมันมาขายกันนะเพื่อผลประโยชน์ของพวกมันเพื่อผลประโยชน์ของพวกมัน มันคงมีอะไรอย่างไอ้เรื่องในพื้นที่ทับซ้อนผมว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ไหมฮะ
ผมเชื่อว่ามีอะไรมากกว่านั้นเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้